กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กับช่อง EROS Channel กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็ ตอนนี้นะครับผมผมก็กลับมา ทำคลิปแล้วนะครับผมแล้วก็มา stream แล้วนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมผมก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมรวมถึงที่ผม ทำ เขาเรียกอะไรนะ คิว แอนด์ เอ นะครับผมใน YouTube นะครับผมไม่ค่อยมีคนมาถามแต่แบบคำถามส่วนมากจะเป็นคำถามซ้ำๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามทั้งหมดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้แถวๆนี้นะครับผมอีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปตอบคำถามนะครับเพื่อนๆผมก็อยากจะพูดตรงนี้นะครับว่าตอนนี้ผม ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะครับผมผมก็ เปลี่ยนงานแล้วนะครับผมก็จะมาพูดในวันนี้ทั้งหมดนะครับผมว่าผมไปไหนมานะครับผมหรือว่าผมหายไปไหนมานะครับผมอ่ะโอเคก็มาตอบคำถามก่อนก่อนนะกันนะครับผมคำถามแรกนะครับผมพี่จะกลับมา stream อีกไหมครับและถ้ากลับมามาช่วงไหนนะครับรออยู่นะครับ คำถามนี้ก็เป็นคำถาม ยอดฮิตเหมือนกันนะครับผมว่าผมจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็เมื่อไหร่จะกลับมานะครับผมอันนี้ก็ เก้าวันที่แล้วนะครับผมผมก็ได้โพสต์ไว้เนาะ ก็ตอนนี้นะครับผมผมจะกลับมา stream แล้วนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมไหวนะนะครับก็คือที่ผมตั้งใจไว้ก็คือวันพุธนะครับแล้วก็วัน ศุกร์วันเสาร์นะครับหรืออาจจะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมก็ได้นะครับผมต้องดูกันอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นวันพุธนะมันเป็นกลางสัปดาห์นะครับผมผมกลัวแบบคนจะไม่ได้มาดูกันนะครับเพื่อนๆและอีกอย่างคือที่ผมอยาก stream วันพุธอ่ะเพราะว่าวันอังคารตู้มันเข้าไงหรืออาจจะ stream วันอังคารก็ได้นะครับผมที่เป็นแบบตอนเย็นตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ตารางนะครับผมแล้วก็ตารางการลงคลิปนะครับตารางการ stream เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ให้ที่หน้าชุมชนของช่องผมนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆเข้าไปดูตรงนั้นด้วยนะครับผม แล้วก็คำถามต่อไปนะครับผมเลิกกับแฟนแล้วเหรอครับแล้วหายไปไหนมาชีวิตช่วงนี้ดีไหมนะครับเหนื่อยบ้างไหมหรือว่าท้อบ้างไหมนะครับเห็นใน ไอ จี เศร้าๆนะครับ ก็เป็นคำถามที่ผมแบบอ่านวันนั้นอะ วันที่ผมเศร้าอะคือ ผมร้องไห้โฮออกมาเลยแบบ เออ เราไม่ได้ตัวคนเดียวนี่หว่านะครับก็ยังมี น้องๆนะครับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆนะครับผมก็คอยเป็นห่วงเราอยู่คอย support เราอยู่ข้างหลังนะครับเพื่อนๆ ก็ถามเขาว่า เลิกกับแฟนแล้วเหรอก็ตอนนี้ก็เลิกกันแล้วนะครับผมขอไม่ลงรายละเอียดนะครับว่า เลิกกันยังไงนะครับผมแล้วก็หายไปไหนมาชีวิตช่วงนี้ดีไหมนะครับก็ผม ถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆนะครับผมก็จะรู้ว่าผมออยู่เกาะนะครับผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับว่าเกาะไหนนะครับก็ออกมาจากเกาะนะครับแล้วก็ กลับบ้านนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะ คือ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า ไม่คิดว่าเราจะเลิกกันนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าแบบมันจะมีวันนั้นขึ้นมานะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยแบบ โหเศร้าแบบเกือบทั้งเดือนน่ะเนาะผมหายไปแบบหลายเดือนมากเดือนหนึ่งสองเดือนน่ะที่ผมหายไปนะครับเพื่อนๆ ถามว่าช่วงนี้ชีวิตดีไหมก็อันนี้ผมขอตอบในช่วงของ วันที่เก้าที่เขาถามนะครับแล้วก็วันนี้เนาะ ช่วงเก้าวันที่ที่ผ่านมานะครับถามว่า ดีไหม คือมันเริ่มเริ่มดีครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเริ่มดีนะครับจะพูดยังไงอ่ะก็คือมันเริ่มที่จะลืมได้แล้วนะครับผมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการเลิกกันหรือว่าปัญหาเรื่องงานหรือว่าปัญหาเรื่องชีวิตต่างๆนานานะครับผมผมก็ ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วอ่า ของคำถามวันนั้นนะครับสำหรับคำถามของวันนี้นะครับผมถามว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไง คือผมจะบอกเพื่อนๆทุกคนละกันนะครับผมว่าอย่าลืมรักตัวเองแค่นั้นแหละครับอย่าลืมรักตัวเอง ผมกลับมารักตัวเองนะครับผมรักตัวเองมากขึ้นตัวเองอยากเติมเกมหรือตัวเองอยากจะทำอะไรอยากกินอะไรอยากเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงคือ ผมพาตัวเองไปหมดเลยครับผมพาตัวเองไปหมดเลย นะครับกินให้สุด เล่นให้สุดเที่ยวให้สุดเติมเกมอยากเติมเติมนะครับผมไม่มีเงินเติมเกมเท่าไหร่นะครับผมก็เติมบ้างแต่แบบเป็นแพ็ครายสัปดาห์ของเจ็ดบาทอะไรเงี้ยกับแพ็ครายเดือนอะไรเงี้ย ก็จะเติมแค่ประมาณนั้นนะครับผมส่วน เกมอื่นนะครับผมที่เป็นเกมเอ่อ เอฟ ซี Online หรือว่าเป็นเกม เอ่ออื่นๆนะครับผมที่ถามกันเข้ามาว่าเอ้ยพี่พี่แบบผมรอ เอฟ ซี Online พี่อยู่นะเมื่อไหร่พี่จะลงคลิปอะไรเงี้ย คือจะบอกว่าผมจะทำต่ออยู่นะครับผมเดี๋ยวมีคลิป เอฟ ซี Online ลงมาอยู่นะครับแต่ อาจจะเป็นการเริ่มจากจุดนั้นนะครับจากที่แบบมีสองตัว R โอเคเดี๋ยวผมขึ้นตัว I ให้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ดูเนาะ เอฟ ซี Online นะครับผมก็อาจจะเริ่มจากจุดนั้นนะครับผมเป็นต้นมาเนาะ แล้วก็ อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ออนมาประมาณสองเดือนแล้วนะครับผมก็ นาฬิกาเตือนนะครับอ่ะ แล้วก็เขาถามต่อว่า เหนื่อยบ้างไหมท้อบ้างไหมนะครับก็คือมืดแปดด้านพูดงี้ดีกว่าครับมืดมืดแปดด้านแบบ คือผมจะหันไปทางซ้ายหรือจะหันไปทางขวาหรือจะหันไปข้างหน้าหรือคือแบบ ไม่มีเลยครับ คือมืดแปดด้านไปหมดคือแบบ จะเอาไงดีวะกับชีวิตนี้อะไรเงี้ย เราไม่มีเขาเราจะอยู่ได้หรอวะอะไรเงี้ย แต่พอลองอยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะ ไอ้คำว่าเหนื่อยท้อที่ผมแบบที่ผมคิดว่าเออไม่มีเขาอ่ะมันอาจจะเหนื่อยอาจจะท้ออาจจะแบบ สู้ไม่ได้กับเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย คือผมแบบตัดทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ออกไปได้ทุกอย่างเลย จนตอนนี้ผมมานั่งให้เพื่อนๆดูคลิปผมเนี่ย คือผมจะบอกว่า รักตัวเองไม่มีวันเจ็บรักตัวเองไม่มีวันอกหักไม่มีวันเหนื่อยนะครับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็เขาบอกเห็นใน ไอ จี นะครับก็ใน ไอ จี ผมก็ลงสตอรี่ที่แบบเป็นสตอรี่เศร้าๆอะไรเงี้ยเพราะว่า ด้วยความที่แบบ ตัวเอง hurt ด้วยนะครับ เศร้าด้วย มันก็หลายๆอย่างเนาะ มันก็แบบ เออ เห็นอะไรที่มันโดนใจก็ลงในสตอรี่ ไอ จี นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากติดตามก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมก็ สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากหรอก ผมจะถ้าเกิดว่าไม่อกหักหรือว่าแบบไม่มีความสุขจริงๆอ่ะ ผมแทบจะไม่ลงสตอรี่เลยนะครับ แต่ก็จะโพสต์คลิปอยู่หรือว่าจะทำแบบนั่นนี่นู่นอยู่นะครับ โอเค คำถามต่อมานะครับผมถามว่า พี่เล่าประสบการณ์ที่เลิกกับแฟนให้ฟังหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้ชีวิตหลังจากนั้นยังไงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมอันนี้อ่ะผมอันนี้ไม่รู้นะว่าอาจจะมีเพื่อนๆบางคนนะครับผมที่กำลังอกหักอยู่ตอนนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆอ่ะฟังผมไว้นะครับว่า ช่วงแรกอ่ะ โอ้โห ผมจะบอกว่าอาทิตย์แรกคือ ผมกินไม่ได้นอนไม่หลับครับ คือแบบเข้าไปส่องรูปคู่ที่เคยถ่ายด้วยกันนะครับผมแล้วก็ เข้าไปดู อ่าแบบกิจกรรมที่เราทำด้วยกันนะครับผมรูปต่างๆนานาเนาะแล้วก็คลิปคือคลิปผมไม่ได้ลบนะอยู่ในช่องอ่ะผมไม่ได้ลบเพราะว่า เอ่อมันมีชั่วโมงการรับชมนะครับถ้าเกิดว่าผมลบคือชั่วโมงตรงนั้นมันจะหายไปนะครับผมผมก็เลยว่าเออไม่ลบดีกว่านะครับผมจนกว่าแบบมันจะผ่านชั่วโมงไปแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับตรงนั้นเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ลบนะครับผมก็เข้าไปดูคลิปว่าเออแบบ เราไปกินไปเที่ยวไปนั่นไปนู่นเป็นคือผมไม่ได้โทษแฟนผมนะอืมผมขอไม่ไม่พูดละกันนะครับว่าเลิกเพราะอะไรเนาะก็เลิกกันด้วยดีละกันนะครับผมขอไม่ลงรายละเอียดนะครับ ก็ผมผมก็แบบไปดูคลิปไปดูอะไรเงี้ยแชทผมก็ไม่ได้ลบนะ แต่แค่จัดเก็บไว้เฉยๆนะครับไม่อยากให้มันเห็นในตาเนาะอืมผมก็หลังจากที่แบบอ่าผม move on ได้นิดหน่อยนะครับก็เลิกดูคลิปที่ไปเที่ยวด้วยกันนะครับแล้วก็เลิกดู อ่ารูปภาพนะครับที่เคยถ่ายด้วยกันนะครับอันนี้คือแบบเลิกเลิกขาดเลยนะครับก็คือไม่ดูแล้วนะครับแล้วก็ลองหาอะไรทำนะครับอย่างเช่น ออกไปดริงก์กับเพื่อนไปดื่มกับเพื่อนไปสังสรรค์กับเพื่อนต่างๆนานาอันนี้คือ ก็ไปหาเพื่อนบ่อยๆนะครับผมคือผมจะบอกว่าเพื่อนน่ะ มันเป็นการที่แบบว่าฮีลใจเราขึ้นมาแบบ เยอะมากๆครับเพื่อนๆคือผมจะบอกว่า ผมอะติดนิสัยหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าผมมีแฟนอะ ผมจะทิ้งเพื่อนผมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเล่นเกมเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนต่างๆนานาแล้วก็เพื่อนผู้หญิงและเพื่อนผู้ชายคือตัดออกหมดเลยคือคิดสภาพจนแบบเพื่อนที่เคยกินเคยเที่ยวด้วยกันน่ะ เวลาเขาจะไปร้านเหล้ากันน่ะคือเขาไม่ชวนผมละเพราะว่าชวนผมก็ไม่ไปอันนี้แฟนผมไม่ได้บังคับนะ แฟนบอกไปได้แต่ผมแบบ ไม่รู้อ่ะผมแบบไม่อยากไปอ่ะอืมผมอยากอยู่กับแฟนคือผมเป็นคนหนึ่งที่ติดแฟนมากครับเพื่อนๆติดแฟนมากๆนะครับผมก็ไม่ไปนะครับก็ อยู่กับแฟนนะครับ แต่พอได้ออกไปได้กลับไปหาเพื่อนคือเพื่อนผมอ่ะคนนึงอ่ะ พอผมได้ยินคำพูดนี้ของเขาขึ้นมาผมแบบ โอ้โห ร้องไห้แล้วก็กอดมันอ่ะ มันพูดขึ้นมาว่า ต่อให้มึงจะทิ้งพวกกูเป็นหมาหรือต่อให้พวกมึงจะทิ้งพวกกูไปไหนอันนี้ต้องขออภัยในคำหยาบนะครับผม ต่อให้พวกมึงแต่ต่อให้พวกกูจะเกลียดมึงแค่ไหนสุดท้าย คำว่าเพื่อน มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเว้ย ต่อให้มึงจะแต่งงานกับแฟนแล้วมึงไม่สนใจพวกกู กูก็จะไปร่วมยินดีกับพวกมึง คือแบบ ผมแบบโอ้โห คือผมอะเป็นคนผิดเองนะครับผมที่ทิ้งเพื่อนไปนะครับก็ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็การเลิกกันกับแฟนในครั้งเนี้ยมันเป็นบทเรียนที่ใหญ่มากๆสำหรับผมก็คือหนึ่งเลยแหละ การเลือกเดินตามอาชีพของตัวเองนะครับ ใครที่จบอะไรมานะครับอย่างเช่นวิศวะไฟฟ้าหรือว่าโปรแกรมเมอร์หรือว่าต่างๆนานาคือ ไปเดินตามเส้นทางของตัวเอง เพราะว่าเวลามีปัญหามาจะไม่เหมือนผมนะครับผมจบอ่า ไอทีมานะครับผมก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศมานะครับผม ความจริงอะผมจะได้เงินเดือนที่มันมากกว่านั้นนะครับผมแต่ผมติดแฟนนะครับผมอันนี้แฟนผมไม่ได้บังคับนะครับแฟนผมไม่ได้บังคับให้มาร่วม ทำงานด้วยกันนะครับแต่ผมอะอย่างที่ผมบอกผมเป็นคนติดแฟน ผมยอมทิ้งทุกอย่างได้อะเพื่อแฟนผมโดยที่เขาไม่ได้ร้องขออะไรนะครับผม ทำให้ผมได้เงินเดือนที่มันต่ำแบบต่ำมากๆต่ำแบบ เอาง่ายๆคือเงินเดือนที่เป็นสาขาของผมน่ะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินเดือนตรงนี้ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออมันคือมันต่ำมากๆครับเพื่อนๆคือมันต่างกันมากนะครับ ผมก็ทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นงานคือเพื่อนหรืออะไรต่างๆคือผมทิ้งหมดเลยนะครับเพื่อผู้หญิงคนเดียวเนาะคือหลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ยมึงอ่ะหน้าหมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมยอมรับให้พูดนะ นะครับเพราะว่าก็ก็รักของของฉันอะไรเงี้ยอืม นะครับเพื่อนๆแล้วก็ เอ่อ หลังจากที่ผม move on ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ไปเล่นไปกินกับเพื่อนก็แบบไปดิ้งกับเพื่อนเพื่อนก็ปลอบใจอะไรเงี้ยผมก็แบบอืมดีขึ้นนะครับแล้วก็ทางบ้านก็แบบช่วยสนับสนุนนะครับว่าเอออย่าเครียดเลยนะนี่นู่นก็ในเมื่อ เอ่อเราเลิกกันแล้วก็เลิกกันไปนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นคู่กันเดี๋ยวมันก็กลับมาหากันเองอะไรเงี้ยแต่ผมก็บอกว่า ผมไม่น่าจะกลับไปแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเปิดโอกาสให้เขากลับมาแล้วแต่เขาไม่กลับมานะครับผมก็น่าจะปล่อยให้เขาไปตามทางของเขานะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตต่อไปนี้นะครับผมก็ อันเนี้ยคือมันตอบไม่ได้หรอกครับว่าผมจะเจอผู้หญิงที่มันดีกว่าเขาหรือว่าผู้หญิงที่มัน เอ่อเลวร้ายกว่าเขานะครับผมอันนี้เราตอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็ผมน่าจะเลือกผู้หญิงที่ ให้มันดีๆนะครับเพื่อนๆก็คือ อ่ะเขาไม่นอกใจเขาไม่หลายใจก็จริงแต่ผมจะไม่ยอมทิ้งทุกอย่างไปอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืองานตัวเองนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพนะครับเพื่อนๆขอไม่บอกจุดแล้วกันนะครับบอกแค่ว่าอยู่กรุงเทพนะครับก็เปลี่ยนจากเกาะมาเป็นเด็กเทพนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่เห็นกันก็สามารถทำมาทักทายได้นะครับผมว่าเอ้ยพี่พี่อยู่ช่อง EROS Channel ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ มาทักทายกันได้นะครับเพื่อนๆผมอาจจะไม่ได้ดังหรอกนะครับก็สามารถมาพูดคุยแล้วก็ทักทายกันได้นะครับผมแล้วก็ เขาบอกว่าใช้ชีวิตหลังจากนั้นยังไงเนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ทุกอย่างนะครับผมอันไหนที่มันเคยมีก็เก็บไว้นะครับผมแล้วก็อันไหนที่มันแบบไม่เคยได้ก็พยายามให้ตัวเองได้นะครับในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับเพื่อนๆเนาะก็ location ก็เปลี่ยนไปนะครับอันนี้มันเป็นห้องใหม่ของผมเนาะแล้วก็ที่ทำงานใหม่แล้วก็อะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นชีวิตใหม่นะครับเป็นการเริ่มต้นใหม่เนาะคลิปนะครับยังลงเหมือนเดิมนะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะก็คือจันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วก็อาทิตย์ซึ่งอาทิตย์น่ะอาจจะเป็นคลิปแบบเที่ยวนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นคลิปเที่ยวไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคลิปเที่ยวอะไรหรือถ้าเกิดว่าไม่มีแผนไปเที่ยวก็น่าจะลงคลิปเกมเหมือนที่ผมเคยทำนั่นแหละครับเพื่อนๆแล้วก็ stream เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับว่าจะจะ stream วันไหนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามหลายๆคนนะครับผมก็ที่แบบที่มีข้อสงสัยนะครับว่าเออพี่หายไปไหนมานะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเนาะผมเลิกกับแฟนนะครับแล้วก็ออกจากงานด้วยนะครับแล้วก็มาฮีลใจตัวเองที่บ้านนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็กลับลงมาแล้วนะครับแล้วกลับมาสู้ต่อนะครับผมอ่ะทิ้งท้ายนิดนึงนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่บอกว่าตัวเองไม่มีค่านะครับบอกว่าแบบเอ้ยแบบกูล้มแล้วอ่ะกูไม่อยากลุกเลยอย่าครับอย่าคิดอย่างนั้นนะครับผมล้มแล้วให้รีบลุกนะครับเพื่อนๆลุกได้เร็วแค่ไหนนั่นคือคุณได้เปรียบผมเนี่ยลุกช้ามากครับผมแทนที่จะแบบเออเราเลิกกันไปแล้วคือไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้ายในเมื่อเราเลิกกันไปแล้วอ่ะเราควรที่จะเอาตรงนั้นนะครับมาเป็นบทเรียนแล้วก็ลุกขึ้นให้เร็วที่สุดผู้หญิงมันหาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเจอคนดีไม่ดีก็แค่นั้นเองนะครับผมอ่าโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปแล้วก็ในการสู้ต่อนะครับอีกนิดนึงนิดนึงนะครับก็มีหลายคนนะครับว่าเอ้ยพี่ผมคิดถึงพี่อ่ะผมกลับไปดูคลิปเก่าพี่จนตอนนี้ยอดวิวพี่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อ่ะอืมแต่ผมเข้าไปดูคลิปเก่าพี่อยู่นะอะไรเงี้ยพี่รีบกลับมานะอะไรก็ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผมโอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ